อย่าเรียกฉันว่าลูก เอาไม่
แม่บัวแม่ขอกินน้ำหน่อย
หาไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน สวัสดีค่ะ กี่โมงแล้วเนี่ยทำไมนานจัง มาแล้วทำไมมาช้านักล่ะฉันน่ะนัดเธอไว้ตั้งนานแล้วนะ
โทษที พอดีว่าที่บ้านฉันอะเพิ่งขายที่ดินเสร็จ
วายขายที่ดินแต่ดูแต่งตัว
ฉันจะแต่งตัวแบบเนี้ยฉันก็ซ้ำหลับฉันก็ซ้ำหลับนะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้าแล้วเราจะไปไหนกันดีล่ะวันนี้
นี่ฉันอยากไปเที่ยวบ้านเธอจังเลยอ่ะเธอชอบบอกว่าบ้านเธออ่ะใหญ่โตหรูหรา
อ่ะจะไปทำไมล่ะ
เพราะฉันอยากไปอ่ะฉันขอไปดูหน่อยนะหรือว่าบ้านเธออ่ะรวยไม่จริงไหนฉันขอไปดูหน่อยไป
กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ
อืม เนี่ยเหรอบ้านเธอก็ใหญ่ดีนะแต่ไม่เห็นเหมือนที่พูดเลย
อุ๊ยอันนี้บ้านสวนไม่ใช่บ้านจริงๆสักหน่อยอ่ะนั่งนั่งนั่ง
แล้วบ้านจริงๆของเธออยู่ไหนอ่ะ
อย่าถามมากเลยนะ
ใบบัวแล้วแม่เธอไม่อยู่เหรอ
ก็อยู่แหละแต่คงจะมีธุระ
นี่ใบบัวแม่เธออาจจะต้องรวยมากเลยดูจากบ้านแล้วอ่ะใหญ่ขนาดนี้เธอนี่โชคดีจังเลยนะ
โอ้โหเบนแม่ฉันน่ะไม่รวยหรอกหืมบ้านหลังเล็กนิดเดียว
อุ๊ยฉันอยากจะเป็นเธอจังเลยอ่ะเธออ่ะโชคดีมากเลยนะ ใครอ่ะใบบัว
ใบบัวนึกว่าหนูไม่อยู่บ้านน่ะแม่ซื้ออันนี้มาฝาก
นี่แม่เธอเหรอใบบัว
ไม่ใช่หรอกคนใช้บ้านฉันเองเขาชอบเรียกตัวเองว่าแม่
ใบบัวเมื่อกี้หนูว่าอะไรนะ
นี่แกลงไปนั่งข้างล่างสิเป็นคนใช้อยู่ส่วนคนใช้
ใบบัวทำไมลูกพูดแบบนี้อ่ะ
เร็วสินั่งข้างล่าง
ใบบัวแม่ไปขายขวดมาแล้วไปขอเงินน่ะแม่ซื้อให้หนูไปแค่นี้นะ
หยุดเรียกฉันว่าลูกได้แล้ว ของอะไรอ่ะสกปรกเพื่อนฉันหิวน้ำไปเอาน้ำมาให้ฉี่
ได้สิ เดี๋ยวรอแม่แป๊บนึงนะ
อุ๊ยเธอฉันขอโทษด้วยนะคนใช้บ้านเนี่ยสติไม่ค่อยดีอ่ะอย่าไปถุยสากันเลย
อืมอืมอืม
อุ๊ย คนใช้บ้านเนี่ยช้าจังเลย รอหน่อยนะแก
โอ๊ยมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า นี่น้ำเย็นๆค่ะใบบัวเออแล้วหนูชื่ออะไรอะคะ
ชื่อเบนครับ
เป็นเพื่อนใบบัวเหรอแม่ไม่เคยเห็นเลยอะอ๋อ นี่จ้ะขนมแม่อุตส่าห์ทำมา
นี่ฉันบอกแล้วไงอย่าเรียกฉันว่าลูกไปเดี๋ยวนี้
เออโอ๊ยใบบัวเอองานอะแม่ขอตัวกันนะต้องการอะไรอะบอกแม่ แม่
อ้านี่ทำอะไรอ่ะฉันเปียกหมดแล้ว ไม่ต้องยุ่ง
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวแม่ไปเอาผ้ามาเช็ดนะ
ไป
ขอโทษขอโทษนะโอ๊ย
นี่ฉันว่าแกกลับไปก่อนเถอะ
โอเคไม่เป็นไรหรอกวันหน้าก็ได้เดี๋ยวฉันมาใหม่
บาย หืมเกือบไปแล้วไหมล่ะทำเรื่องจนได้
ใบบัวขอโทษนะคะอุ้ยแม่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะขอโทษนะลูก
นี่
เดี๋ยว
ทำอะไรอ่ะรู้ตัวหรือเปล่า
แม่ไม่ได้ตั้งใจนี่คะแม่ขอโทษนะใบบัว
ฉันบอกกี่ครั้งแล้วอย่าเรียกฉันว่าลูกฉันไม่อยากมีแม่สกปรก
แต่ใบบัวแม่ไม่ได้ตั้งใจนะก็แม่เพิ่งไปทำงานแล้วหาค่าขนมให้ลูกไงคะตอนนี้แม่ก็ไม่มีเงินเหมือนเมื่อก่อนนะใบบัวแม่ต้องหาขวดขอทานวันๆก็ได้บางวันก็ไม่ได้ใบบัว ถ้าลูกหาว่าแม่สกปรกอ่ะแม่ไปล้างมือล้างหน้าก่อนก็ได้นะ นะ
อย่าจับสกปรกเหม็น
แม่ขอโทษเออ ใบบัว
ไม่ต้องตามมา
ใบบัวแม่ขอโทษนะใบบัว ใบบัวใบบัว เราทำอะไรผิดเนี่ยลูกแม่ ไททันลูก เรา ต้องรีบหาเงินเพื่อใช้หนี้แจ็คกี้ พันกว่าบาท ไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตเนี้ยจะต้องลำบากขนาดนี้
อยู่นี่เองฉันตามหาตั้งนานแน่
เปล่าละจ้ะไม่มีอะไรหรอจ้ะลูก
ทำอะไรอ่ะ
เออไม่มีอะไร
มีพิรุษนะ
เออเปล่านี่จ๊ะแม่ก็แค่เหนื่อยเหนื่อยอ่ะใบบัวก็เลยขึ้นมาพักหน่อยหนูมีอะไรหรือเปล่าอ่ะจ๊ะ
ฉันจะมาขอเงินไปเที่ยวอ่ะ
ใบบัวแม่เพิ่งซื้อขนมมาให้ลูกอ่ะแม่ไม่มีตังค์แล้วนะ
โอ๊ยขนมอ่ะฉันไม่อยากได้อ่ะฉันจะเอาไปเที่ยวเอาตังค์มา
แม่ไม่มีนะใบบัว
มันจะไม่มีได้ยังไงที่ไปขอทานล่ะซ่อนใช่ไหม
เปล่านะแม่ไม่ได้ซ่อนแม่ไม่มีจริงๆ
แล้วมือข้างหลังอ่ะซ่อนอะไรไว้มาไหนดูสิ
ใบบัว ใบบัว
เอามานะไหนบอกว่าไม่มีเงินไง
ใบบัวแม่มีแค่นี้
เดี๋ยวนี้โกหกฉันเหรอเอามา <laughs> ทำตัวเองสมน้ำหน้า <laughs> ให้ดีๆแต่แรกก็ไม่ต้องเจ็บตัวแล้ว
ใบบัวใบบัว ใบบัว ใบบัว ไอ้นะลูกแม่ ทำไมใบบัวทำกับแม่แบบนี้ลูก ไอ้นะแม่ขอโทษแม่คิดถึงลูกจังเลยอะ ไปออกไปจากบ้านฉัน
ไม่อยู่หรอกบ้านหลังเนี้ยฉันไม่อยากจะอยู่หรอก
แม่ผิดไปแล้ว แม่ไม่น่าทำกับลูกแบบนั้นเลยอะ ถ้ามีโอกาสอะแม่อยากเจอลูกอีกสักครั้ง แจ็คกี้แจ็คกี้
ทำธุระข้างนอก ชิคกี้พาย ฮัลโหล ว่าไงเหรอ
คือฉันอยากรู้ว่าไทยดับเป็นยังไงบ้างอะ
ก็สบายดีแหละเธอไม่ต้องไปสนใจมันหรอก
ฉันฉันขอเจอไทดัสมันหน่อยไม่ได้หรอ
ฉันดูแลไทดัสได้เธอก็ดูแลลูกเลี้ยงของเธอไปเธอจำไม่ได้หรอว่าเธอเป็นคนไล่ไทดัสกับฉันออกมาเองส่วนเงินที่ยืมไปอ่ะค่อยว่าละกันนะฉันไม่ได้รีบอะไร ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมแค่นี้แหละฉันรีบ
แจ็คกี้ เราจะทำยังไงต่อไปดีอะแจ็คกี้ก็ไม่เข้าใจหรอก
Two hours later.
ชิคกี้พาย
แม่คิดถึงลูกจังเลยอ่ะเธอมาได้ยังไงอ่ะขอบคุณนะ
ฉันน่ะสงสารไงฉันก็เห็นถึงความเป็นเพื่อนของเราฉันก็เลยพาไทดัสมาเจอเธอมันก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งในฐานะที่เธอก็เป็นแม่แท้ๆของนางอ่ะ
งั้นอ่ะฉันว่าเธอนั่งก่อนเดี๋ยวฉันอ่ะลูกฉันหิวหรือเปล่าโอเคไปนั่งก่อนนะไทดัส
แบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ
เล่นได้เลยนะลูกอยากเล่นอะไรอยากได้อะไรอ่ะแม่ให้หมดเลยแล้วเนี่ยไดโนเสาร์ไงนี่ไดโนเสาร์ของลูก เห็นไหมมันมีเสียงด้วย เนี่ยน้ำเนี่ยลูกจะกินอันไหนบอกแม่นะ นี่ อร่อยนะ หนูลองชิมดูสิ แม่คิดถึงหนูเหลือเกินอ่ะไทดัสแม่ อร่อยไหมคะ
อืมมาม่า
แม่คิดว่าชาตินี้ แม่จะไม่ได้เจอลูกอีกแล้ว ใบบัวอยู่ไหมเนี่ยโอเค ไทดัสแม่ หาเงินมาเหลือแค่นี้ เดี๋ยวหนูอ่ะเอาไปซื้อขนมนะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง สร้อยเนี่ยเป็นสร้อยที่แม่เอาซ่อนไว้ถ้าลูกไม่เอาไปตอนนี้แม่ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บมันได้อีกนานเท่าไหร่ไทดัสเอาไปเถอะลูก
นี่ฉันอะเป็นลูกคนเดียวไล่มันไปแล้วไม่ใช่เหรอ และไหนบอกว่าไม่มีเงินไม่มีของแล้วไง นี่คืออะไร
ไม่ไม่ได้นะใบบัว
เอามา
ใบบัว แม่ขอเถอะนะนะใบบัว
ไม่ มันเป็นของฉัน
ไอ้นะแม่ขอโทษ ไอ้นะแม่ขอโทษ
อ๋อนี่เธอ ฉันว่าฉันให้เธออยู่ที่นี่คงไม่ดีดีกว่าเดี๋ยวฉันอะ
ให้ไทดาได้อยู่ต่อกับฉันอีกนิดนึงไม่ได้หรอ
นี่เธอไม่เห็นเหรอว่าใหญ่ลูกเลี้ยงของเธอน่ะมันอสรพิษแค่ไหนเด็กตัวแค่เนี้ยยังทำได้เลยไปกันเถอะลูกฉันน่ะจะดูแลเอง
มันอาจจะเป็น ชิคกี้เธอฟังฉันก่อนมันอาจจะเป็นเพราะว่าเด็กอ่ะมันยังไม่รู้ ใบบัวเขาเป็นเด็กดีนะ
โอ้โหนี่ยังไม่ตาสว่างอีกเหรองั้นอ่ะมันนี่เลย โอ๊ยนี่เธอนี่กล้าพูดได้ยังไงว่านางเป็นคนดีนี่ยังไม่ตาสว่างอีกเหรอถ้าฉันรู้อย่างนี้ว่าเธอยังคิดไม่ได้นะฉันน่ะไม่พาไอ้ดันมาหาเธอหรอก
ชิคกี้ เดี๋ยวก่อนเธออย่าเพิ่งเข้าใจผิดใบบัวมันเลยนะฉันอะก็รักลูกทั้งสองคนนั่นแหละก็รักเหมือนกันนั่นแหละแต่ที่เขาอันเนี้ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอะไม่เคยมีใครเลี้ยงเขาแล้วก็แบบเขาอะไม่ได้โดนสั่งสอนมา
ฉันน่ะไม่อยากจะฟังเลยเลยจริงๆ
ใส่หัวออกไปจากบ้านฉันนะ
เนี่ยเหรอคนดีเนี่ยเหรอเด็กดีที่เธอบอกอ่ะให้ฉันเข้าใจยังไงโอ๊ยบ้านเธอเหรอเธอรู้ได้ไงว่าเป็นบ้านเธออ่ะ
ไป
ไม่เป็นไรหรอกนะแจ็คกี้ฉันว่าเธอกลับไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฉันโทรหานะเธอ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
เธอรีบไปเถอะ ใบบัวแม่ขอโทษป้าเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกเขาไม่
ไป ไปหาเงินให้ฉัน ถ้าไม่มีเงินมาให้ฉันนะไม่ต้องกลับมาอีก
โอเคจ้าจ้า แม่บัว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 แม่ขอกินน้ำหน่อย
หาเงินได้กี่บาทแล้วเนี่ยอย่าเรียกฉันว่าลูกฉันอายคนเขาไม่เห็นเหรอเขามองฉันเนี่ย
แม่ไม่ได้เลยอ่ะแม่ขอกินน้ำหน่อยนะ
หาไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
แม่บัว